I need an angel.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอุ้มอรพันธ์ชีวการนนท์นะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัท Toyota Empire สาขาบางบอนค่ะ และเป็นแอดมินประจำช่อง Carzone TH นะคะ วันนี้นะคะ อุ้มจะพามาชมกับรถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ค่ะ เป็นรุ่น Toyota FORTUNER ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ และคันนี้ที่อุ้มยืนอยู่ข้างๆนะคะ จะเป็น Toyota FORTUNER เครื่อง สองพันสี่ V ตัว โฟร์ Wheel ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สีของ FORTUNER ปี สองพันยี่สิบ จะมีทั้งหมด หก สีนะคะ สีแรก Silver Metallic สีบรอนซ์ สีที่ สอง Dark Grey Metallic สีเทา สีที่ สาม Attitude Black Mica สีดำ สีที่ สี่ Dark Blue Mica สีน้ำเงิน สีที่ ห้า Emotion Red สีแดง และสีที่ หก White Pearl สีขาวมุกค่ะ ด้านหน้า กระจังด้านหน้ามีความดุดันสปอร์ต เปลี่ยนกระจังด้านหน้าใหม่ สีดำ Piano Black และโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi-Beam แอล อี ดี พร้อมไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกัน และยังมาพร้อมกับ Daytime Running Light ซึ่งเป็นเส้นนำแสงที่สวยงาม ด้านบนตกแต่งโครเมียม ขอบไฟด้านหน้า ให้สอดรับกับกระจังด้านหน้าค่ะ ไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี สว่างชัดเจน พร้อมกรอบไฟตัดหมอกดีไซน์แบบสปอร์ต ด้านในมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะค่ะ ด้านล่างจะเป็นไฟหรี่ พร้อมไฟเลี้ยวค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเลี้ยว เปิดและพับเก็บด้วยไฟฟ้าค่ะ มือเปิดประตูโครเมียมทั้ง สี่ บาน พร้อมประตูคู่หน้าเข้ารถแบบ Smart Key Smart Entry แบบปุ่มกดค่ะ ไฟท้ายใหม่ แอล อี ดี Light Guiding ไฟทั้งหมดทุกดวงเป็นแบบ Full แอล อี ดี ค่ะ ด้านบนมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม ค่ะ กระจกด้านหลังมีที่ปัดน้ำฝน พร้อมน้ำฉีดน้ำฝน และระบบไล่ฝ้าค่ะ ประตูด้านหลังตกแต่งด้วยโครเมียม และโลโก้ FORTUNER ขนาดใหญ่ ด้านล่างโลโก้มีกล้องมองหลังให้ค่ะ ฝาเปิดกระโปรงท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าค่ะ ด้านกันชนหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะ และเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด สี่ จุดค่ะ บริเวณไฟทับทิม มาพร้อมไฟตัดหมอกหลังซ้ายและขวา ด้านล่างยางอะไหล่ล้ออลลอย ขนาดเท่าล้อจริงค่ะ การตกแต่งบนหลังคา ด้านหลังมีสปอยเลอร์ ที่หลังคามีฐาน rack คันยาวมาหนึ่งคู่ หลังสุดครีบฉลาม พร้อมสัญญาณวิทยุมาในตัวครีบฉลามค่ะ ล้ออลลอยสีเงิน silver ขนาด สิบแปด นิ้วขนาดยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ระบบเบรกหน้าดิสหลังดิส ขนาดความยาวของตัวรถนะคะ ยาว สี่ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ จุดต่ำสุดจากพื้นนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม มิลลิเมตรค่ะ เรามาต่อกันที่ระบบความปลอดภัยที่มีมาให้นะคะ ก็จะมีระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี แบบ เอ ที อาร์ ซี ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย ที เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ดี เอ ซี ระบบควบคุมเฟืองท้าย Auto แอล เอส ดี โครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ ถุงลมนิรภัยรอบคัน เจ็ด ตำแหน่งแบบ เอส อาร์ เอส ระบบเตือนการโจรกรรม และ Immobilizer ค่ะ ภายในตัวรถนะคะ จะเป็นโทนสีดำนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ จะตัดด้วยสีเทาโทนสว่าง แล้วก็เบาะคู่หน้าที่อุ้มนั่งอยู่ทำจากวัสดุหนังอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นทรงสปอร์ตค่ะ เดินด้ายสีขาวมาให้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด แปด ทิศทาง ด้านผู้ขับขี่และผู้โดยสารค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ จะเป็นทั้งหมดสี่ก้านค่ะ แล้วก็หุ้มหนังมาให้แล้ว ตัดด้วยลายไม้สีเทา แล้วก็ด้านล่างเป็นสี silver metallic รมควันค่ะ พวงมาลัยนะคะ สามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ ทิศทางค่ะ ดึงเข้าหาตัวแล้วก็ขึ้นลงค่ะ หน้าจอเรือนไมล์ New Odometer มาตราวัดเรืองแสงพร้อมจอแสดงข้อมูล สี่จุดสอง นิ้ว แสดงรายละเอียดการขับขี่อย่างชัดเจน ด้านหลังพวงมาลัย Paddle Shift ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย เพิ่มความสนุกในการขับขี่ค่ะ หลังพวงมาลัยทางด้านล่าง ระบบ Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ สะดวกสบายเมื่อต้องขับขี่ในระยะไกลค่ะ ปุ่ม Push Start จะสตาร์ทเครื่องยนต์ สอง จี ดี เอฟ ที วี High New จี ดี Super Power สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว ดี โอ เอช ซี วี เอ็น Turbo และ Intercooler ความจุกระบอกสูบ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน รอบต่อนาที ระบบจ่ายน้ำมัน หัวฉีด Direct Injection และระบบอัดน้ำมัน แรงดันสูง Common Rail ชนิดน้ำมันดีเซล ความจุถัง แปดสิบ ลิตร รองรับ บี สิบ และ บี ยี่สิบ ที่พวงมาลัยทางด้านขวานะคะ จะมีปุ่ม Multi Function ควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ค่ะ ที่พวงมาลัยด้านซ้ายนะคะ จะมีปุ่ม Multi Function ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ และมาที่หน้าจอวิทยุนะคะ จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay เชื่อมต่อทุกความบันเทิงได้อย่างอิสระ และมีระบบ T-Connect by Toyota เครื่องเล่นจะมีลำโพงทั้งหมด หก ตำแหน่ง ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มาพร้อม Sequential Shift ด้านนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ค่ะ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Sigma โฟร์ ที่ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้มาซึ่งการควบคุมที่มีประสิทธิภาพสูงสุด มาพร้อมกับ Active Traction Control ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีแบบ Active และ Downhill Access Control ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ด้านข้างที่ชาร์จไฟรูกลม สิบสอง โวลต์ และที่เสียบ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ เพื่อความบันเทิงในการฟังเพลงค่ะ และตรงนี้นะคะเป็นที่วางแก้วน้ำค่ะ จะมีทั้งหมด สอง ตำแหน่ง ในส่วนตรงนี้จะเป็นเบรกมือนะคะ หุ้มหนังและเดินด้ายสีขาวมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ และที่อุ้มนั่งพิงอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นพนักวางแขนค่ะ ก็คือจะหุ้มเบาะนุ่มนะคะ แล้วก็เดินด้ายสีขาวมาให้อย่างสวยงามค่ะ และใต้ที่พนักวางแขนนะคะ จะเป็นกล่องใส่สัมภาระค่ะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ ค่ะ และภายในรถคันนี้นะคะ จะมีที่จับขึ้นลงรถนะคะจำนวน แปด ตำแหน่งค่ะ มาต่อกันที่แผงบังแดดทางด้านบนนะคะ สำหรับของผู้ขับขี่และผู้โดยสารนะคะ เปิดออกมาจะมีไฟให้ทั้งด้านขวาและด้านซ้ายค่ะ ด้านบนนะคะ จะเป็นไฟส่องแผนที่ค่ะ เปิดได้ทั้งขวาและซ้าย เป็นแบบไฟ แอล อี ดี ค่ะ พร้อมที่เก็บแว่นตามาให้ค่ะ คอนโซลฝั่งผู้โดยสารนะคะของด้านซ้าย ด้านล่างจะเป็นเก๊ะเก็บใส่สัมภาระนะคะ และตรงนี้ค่ะจะหุ้มหนังนุ่มมาให้แบบสวยงาม สัญลักษณ์ของ FORTUNER เปิดเข้ามาด้านในจะเป็นกล่องรักษาอุณหภูมิ หรือว่ากล่อง cool box ค่ะ ด้านคอนโซลหน้านะคะ ใต้แอร์ค่ะ จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ ทั้งสองตำแหน่งทั้งขวาและซ้ายค่ะ รวมที่แผงประตูทั้งซ้ายและขวาค่ะ ด้านแผงประตูนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำ piano black และตัดมาด้วยสี silver ค่ะ ที่พักแขนทั้งสี่ประตูจะเป็นแบบหนังเดินด้ายสีขาวค่ะ และชายล่างประตูนะคะ จะมีไฟส่องสว่างทั้งหมด สี่ บานค่ะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ มอบความเย็นทั่วพื้นที่ มาพร้อมหน้าจอ แอล ซี ดี ทั้งพื้นที่ช่วงหน้าและพื้นที่บริเวณช่วงหลัง บริเวณแถวสองนะคะ จะมีที่ปรับอุณหภูมิแอร์นะคะ แบบหน้าจอ แอล ซี ดี มาพร้อมกับไฟส่องสว่างเก่งนะคะ แบบ แอล อี ดี ค่ะ และบริเวณที่อุ้มนั่งอยู่นะคะ จะเป็นเบาะแถวสอง มีทั้งหมด สาม ตำแหน่งที่นั่งค่ะ และมีเข็มขัดนิรภัยนะคะ มาให้ทุกตำแหน่งค่ะ บริเวณทางด้านตรงกลางนะคะ ดึงลงมาจะเป็นที่พนักแขนค่ะ พร้อมที่วางแก้วจำนวนสองตำแหน่งนะคะ เบาะนั่งคู่หน้า ด้านหลังจะมีที่ใส่เอกสาร และที่แขวนสัมภาระ ด้านตรงกลางค่ะ จะมีช่องเก็บมือถือค่ะ และที่ไฟรูโกจำนวน สิบสอง โวลต์ หนึ่ง ตำแหน่ง ด้านล่างนะคะ ที่เสียบไฟค่ะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ หนึ่ง ตำแหน่ง การพับเบาะแถวตอนสองเพื่อเข้าไปนั่งในแถวตอนสามนะคะ เป็นระบบ One Touch ค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะขึ้นไปนั่งที่แถวที่สามได้อย่างง่ายดายค่ะ การพับเบาะหลังแถวที่สาม เบาะหลังพับแยก ห้าสิบต่อห้าสิบ แขวนด้านข้าง ด้านบนมีไฟส่องเก๋งก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพาชม Toyota FORTUNER คันนี้นะคะ หากคุณลูกค้าสนใจแคมเปญโปรโมชั่นนะคะ สามารถติดต่ออุ้มได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า นะคะ หรือว่าเบอร์ ไลน์ ไอ ดี ของเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ ฝากกดถูกใจและกดติดตามช่อง Carzone TH ด้วยนะคะ เพราะว่าทั้งช่องจะมีสคริปต์ของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ มาให้คุณลูกค้าได้ชมอยู่ตลอดสำหรับสคริปต์นี้อุ้มขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ